สวัสดีครับมื้อนี้วันที่ 15 พฤศจิกายน พ.ศ. 2568 นะครับ มื้อนี้เฮามาอยู่ที่แปลงหญ้านาหนองพุก อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ หลังจากที่เฮามาสูบน้ำใส่ช่วง วันที่ 23 24 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ มื้อนี้เฮากลับมา เกี่ยวข้าวนะครับ ได้คิวรถเกี่ยว ก็เลยแวะมา สำรวจแปลงหญ้านะครับ ให้พ่อแม่พี่น้อง ผู้ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ได้เห็นพัฒนาการนะครับ นี่แปลงหญ้าแพงโกล่านะครับ ที่เราสูบน้ำใส่ไว้ แล้วก็ได้น้ำฝนจากพายุ คันแมกีนะครับ ที่เข้าประเทศไทย ช่วงปลายเดือนที่ผ่านมานะครับ หญ้ากะ หนาขึ้นบักหลายนะครับเพราะได้ตัดให้งัวยามช่วงเกี่ยวข้าวนะครับ สำหรับนี่เป็น หญ้าแพงโกล่านะครับ แปลงนี้หญ้าแพงโกล่า แพงโกล่าก็สิบ่ทันได้ตัดนะครับ เพราะว่า ความยาวสิบ่ได้ทันได้ยาวคักแต่ว่าได้ความหนานะครับ หนาเต็มแปลงเลย ที่ได้ตัดก็คือหญ้าไนนะครับ หญ้าไนนี่ตัดให้งัวตั้งแต่ ช่วงพุ่นล่ะครับ หลังจากพายุออก ก็ตัดมาเรื่อยๆนะครับ ตัดหญ้าไนให้งัว หญ้าแพงโกล่าก็เลยสงวนไว้ก่อนนะครับให้มันยาวกว่านี้จักหน่อยนะครับ เพราะว่า หญ้าไนนี่ถ้ามันยาวมันตัดยากนะครับ ก็เลยตัดหญ้าไนก่อน อันนี้หม่องจงไว้นะครับ ตัดไว้ ตัดทันได้เบิดนะครับ ความยาวก็สิประมาณ นี่นะครับ เพราะว่าตัดสูงจักหน่อยอยู่ เหลือตอไว้หลายนะครับ เหลือตอไว้หลายจักหน่อย นี่คือสภาพของ หญ้าไนนะครับ ได้น้ำ ที่เฮามาสูบใส่นะครับ เอาโซลาร์เซลล์สูบใส่เอา ให้มันทั่วนะครับ แล้วก็มาได้ฝนพายุคันแมกี้นะครับ ช่วงปลายเดือนตุลาที่ผ่านมานะครับ ก็พอได้หญ้าให้งัวนะครับ เกี่ยวข้าวละล่าแล้วก็สิได้มาหาหญ้าให้งัวก็มันก็สิเมื่อยสองอัน อันนี้เฮามีแปลงหญ้าไว้เฮาก็ตัดให้ได้เลยนะครับสำหรับงัวอยู่คอก นี่ครับ ความยาวก็ประมาณนี้นะครับบ่ทันได้ให้ล้มนะครับ ชิงตัดก่อน ความยาวก็พอดีนะครับ พอดีกิน สำหรับหญ้าไนนะครับ ปลูกไว้ ผสมผสานกันนะครับ มีหญ้าไนหญ้าแพงโกล่าหญ้ากินนี่บอมบาซ่านะครับหญ้าเนเปีย หวานอิสราเอลนะครับสำหรับ แปลงหญ้านาหนองพุก นะครับเป็นแปลงหญ้าผสมผสาน นี่ครับ เนื้อที่ก็ประมาณแปลงละงาน นิดๆนี่นะครับแปลงละงานสองงานนิดๆนะครับ แปลงเทิงนี่ครับ จุดนี้ตัดออกแล้วนะครับตัดออกแล้วแล้วมันมี ความชุ่มนะครับ เพราะว่าน้ำจากแปลงหญ้าพวกนั้นก็ไหลลงมา ขวานอยู่พี่นะครับก็เลย เอาหญ้าในมาปลูกเพราะว่าหญ้าในเป็นหญ้าที่มักน้ำขังนะครับ มักน้ำท่วมขัง มักความชื้นนะครับ เขาสิเจริญเติบโตได้ดีนะครับ นี่ครับแจนี่เริ่มสิ ล่มกอดกันแล้วนะครับสำหรับ หญ้าในแปลงเทิงนะครับ ผมเฮ็ดคู่ขันไว้นะครับนี่ครับมันจะเป็นคู่ขัน ขันกลางไว้นะครับ พอเวลาเฮาสูบน้ำใส่ เฮาปล่อยน้ำนะครับมันก็จะง่ายนะครับแต่เฮาเฮ็ด แปลงใหญ่เลยมันน้ำเต็มนะครับมันน้ำเต็มแล้วมันไปขังหม่องที่มันคุ้มๆโพดนะครับ ก็เลยขันเคิงไว้นี่ฮะ อันนี้ก็สิพอได้ตัดให้งัวอีก 3-4 มื้อนะครับสำหรับ แปลงหญ้าในหมดหญ้าในเฮาก็สิไปแพงโกล่านะครับอันนี้ตัดแต่งต่อออก ก็พอดีนะครับ ก็สิม่มเดือนธันวา ปีนี้หนาวอยู่แต่ว่าก็หนาวบ่ทันได้คักนะครับหญ้าก็เลย เจริญเติบโตได้ดีอยู่ นะครับบ่ได้ชะลอบ่ได้ชะงักโตปานใด สำหรับ หญ้าปี 2568 นะครับ อันนี้ แปลงหญ้าในนะครับ เอามาฝากพี่น้องป้องปายผู้ปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์ผู้เลี้ยงงัวสุผู้สุคนนะครับ เฮาช่วงนี้ เฮาก็บริหารจัดการเอานะครับ สำหรับ อาหารการกินเกี่ยวข้าวแล้ว เก็บเกี่ยวผลผลิตออกแล้วนะฮะหม่องล่ามหม่องปล่อยก็จะหลายขึ้นนะครับ การหาหญ้าหายูก็สิง่ายลงนะครับบ่ได้หาคัก แต่ว่าสำหรับผู้ใดบ่มีพื้นที่ เป็นงัวขังคอกก็ต้องหาล่ะครับ กินแต่หัวอาหารกับเฟืองมันก็สิหนักผู้เลี้ยงนะครับ ต้นทุนเราก็จะสูงถ้าเรามีแปลงหญ้า เราก็ลดค่าใช้จ่ายลงไปได้นะครับ นี่ ได้เวลาสมควรแล้วนะครับเอาบรรยากาศแปลงหญ้ายามเช้าๆมาฝากพี่น้องปองปายนะครับ มื้อนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขอจบการรายงานผลแต่เพียงเท่านี้นะครับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ